สององค์นี้ถ้าใช่ผมเช่าพี่สองล้าน นะแต่ตอนนั้นมีคนให้พี่หกแสนหกแสนห้าโดยใช้แอปฟ้าเป็นชื่อบอยท่าพระจันทร์ถูกไหม
น่าจะใช่ครับ
นั่นคือมิจฉาชีพ ให้พี่ออกให้ให้ให้พี่โอนตังไปกี่ร้อย องค์ละหกร้อย
โอนไปแล้วประมาณเกือบห้าพันนะ
โอน เดี๋ยวก่อนนะไม่สรุปโดนหลอกไปแล้วเหรอ
ครับผมเลยเลิกผมเลยหยุดเลย
เนี่ย มิจฉาชีพจะใช้วิธีการปลอมเป็นบอยท่าพระจันทร์ใครคอมเมนต์พระในข้อความของบอยไอ้คอมเมนต์พระหน้าโพสต์ของบอยเมื่อไหร่ทุกทุกโพสต์ มิจฉาชีพปลอมเป็นบอยท่าพระจันทร์และ inbox เลย แล้วให้สององค์นี้หกแสนห้าองค์ละหกแสนห้าหรือสององค์หกแสนห้า สององค์หกแสนห้า พอให้ราคาเสร็จปุ๊บทางเจ้าของจะรู้สึกว่าโห บอยท่าพระจันทร์ทักเข้ามาดีใจแท้แน่ ทางนี้ก็จะบอกว่าทางมิจฉาชีพก็จะบอกว่าให้โอนตังมาเพื่อออกบัตรรับรอง ใช่ไหมแล้วพี่ก็เลยโอนไปรอบแรกกี่บาท
อะไรครับ
รอบแรกพี่โอนไปหามิจฉาชีพกี่บาท
ประมาณ พันกว่าบาทพันเก้า
อ่าโอนรอบแรกพันเก้าแล้วแล้วมันติดต่อกลับมาไหม
มาครับสองพัน
แล้วให้โอนต่ออีกรอบนึง
ครับ
แล้วพี่โอนไหม
โอนครับ
โอนอีกสองพันแล้วโอนอีกไหม
โอนอีก
เบ็ดเสร็จแล้วโดนหลอกไปเท่าไหร่
พันกว่าบาทครับ
เอา รอบแรกพันกว่าบาทรอบสองสองพัน
รวมกันแล้วเป็นห้าพัน
สรุปสุดท้ายโดนหลอกไปห้าพันกว่าบาท
ครับ
แล้วเกิดเกิดความแค้นไหม
ทำไม
ไม่ไม่ไม่แค้นนะไม่แค้นตัวจริงไม่ไม่ไม่แค้นตัวจริงนะ เอาเอาไปด่าไอ้คนนั้นคนเดียว